สวัสดีครับ ถ้าคุณกำลังมองหาที่ดินบนทำเลศักยภาพ โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำที่ดินแปลงที่สวยในย่านคลองสอง ซึ่งทางเจ้าของเข้าใจดีมากๆเลยนะครับ แบ่งขายมีเพียง แปด แปลงเท่านั้น เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา กับราคาเพียงตารางวาละ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ และที่ดินได้รับการพัฒนาถมแล้วปรับเกลี่ยเรียบร้อยสวยงาม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้โอกาสดีมากๆเลยนะครับ ที่จะได้พาทุกๆท่านนะครับ มาชมที่ดินแปลงที่สวยแปลงนี้นะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินแบ่งแปลงขายด้วยนะครับ ใจกลางสิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้ พร้อมการเดินทางที่แสนสะดวกสบาย รายละเอียดราคาจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของเขาเลยนะครับผม พี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกเป็นพี่เต้ยนะครับ
ครับครับ
พี่เต้ยครับที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
ที่ดินแปลงนี้นะครับในนามผมเป็นเจ้าของแปลงที่ดินนะครับก็ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ซอยบงกชยี่สิบเก้า
ครับ
ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงปทุมธานีนะครับครับ
ครับ บรรยากาศยามเย็นๆแบบนี้ร้อนหน่อยนะพี่เต้ยนะ
ครับ
พี่เต้ยครับ ที่ดินแปลงนี้ประมาณกี่ไร่นะพี่
ที่ดินแปลงนี้นะครับที่เราจะแบ่งเนี้ยเต็มอยู่ที่สองไร่เต็มนะครับแต่ก็ลูกค้าเนี่ยที่จะแบ่งปันก็คือเราแบ่งตั้งแต่หนึ่งร้อยตารางวา
ครับ ครับ
นะครับหนึ่งร้อยตารางวาหรือใครจะชอบสองร้อยตารางวาหรือจะชอบเป็นหนึ่งไร่
ครับ
หรือจะซื้อทั้งหมด
ครับ
นะครับก็มาคุยกันแต่ว่าเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยเราตั้งไว้อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับซึ่งในย่านนี้น้องเป้ถือว่าถูก
โอ้โห พี่เต้ย
นะครับ ครับ
ราคาถูกไปไหมเนี่ย
ราคานี้จริงๆนะครับ <laughs> ก็ตามภาวะเศรษฐกิจเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ถ้าย่านธุรกิจอย่างเงี้ยเราตั้งสูงกว่านี้ครับ
ครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้ที่ดินเนี่ยในโครงการของเราเนี่ยน้องเป้เรามีหลายแปลง
ครับ ครับ
แต่ว่าที่ที่จะขายเนี่ยที่ที่แปลงที่ทำเลที่ไม่ใช่ธุรกิจเนี่ย
ครับ
เราปล่อยออกไปเยอะแล้วนะครับขายไปหมดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มาแปลงนี้ซึ่งซึ่งเป็นแปลงที่สวยมากนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งผมท้าได้เลยว่าในราคานี้กับย่านทำเลที่เป็นไข่แดง
ครับ
ไข่แดงก็คือว่าหน้าเป็นหมู่บ้าน
ครับ
หลังเป็นหมู่บ้าน
ครับ
ท่านยังไม่ค่อยเจอ
ครับ
ผมก็หาไม่ค่อยเจอนะครับหน้าเป็นหมู่บ้านหลังเป็นหมู่บ้าน
ครับ ครับ
มีแต่หน้าเป็นหมู่บ้านหลังเป็นป่า
ครับ
หลังเป็นหมู่บ้านหน้าก็เป็นสลัมซะละ
ถือว่าเป็นทำเลศักยภาพ
ทำเลศักยภาพ
มากๆ คือคือ มีเพื่อนบ้านที่น่ารัก
ใช่ครับ
ก็เป็นหมู่บ้านที่มีคุณภาพแน่นอน
ใช่ครับ
ถนนคอนกรีตหน้าแปลงกว้างเท่าไหร่พี่เต้ย
กว้างสิบเมตรครับ
กว้างสิบเมตร
ใช่ครับ
แล้วการเดินทางมาที่นี่ก็ง่ายมากเลยใช่ไหมพี่
การเดินทางมาที่นี่เราเข้าออกได้ทุกทางไม่ว่าไม่มันจะไม่มีปากซอยท้ายซอย
ครับก็คือเข้าได้สองเส้นทางเลย
เข้าได้สองเส้นทางครับ
โอ้โห
ครับ
คือสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม
จะไม่ใช่จะไม่ใช่เป็นซอยตันครับ
จะไม่ใช่เป็นซอยตัน
คือหมุนเวียนได้ทุกอย่างครับตรงนี้
เข้าซอยเข้าคลองสองก็ได้
ใช่ครับ
เข้าคลองสามก็ได้
ใช่ครับแล้วเราออกถนนรังสิตนครนายกก็ไม่ไกลนะครับห่างถนนคลองหลวงเนี่ยเพียงสองกิโลกว่านะครับ
ครับ ออกถนนพหลโยธินก็ง่ายๆจะไปอีสานไปเหนือไปเข้ากรุงเทพก็สะดวกสบาย
ออกพหลโยธินก็ง่ายครับเพียง ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ลงจากมอเตอร์เวย์ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่มีสมมุติว่าบิ๊กซีโรตัสตลาดมีอะไรบ้างพี่เต้ย
ใช่ครับ จริงๆแล้วอยู่เนี่ยจะพูดได้ว่าเรามีพร้อมทุกอย่างนะครับอยู่ใกล้แปลงที่ดินในรัศมี
ครับ
สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ
ครับ
อยู่ใกล้ๆนี้เราก็จะมีใกล้สุดคือบิ๊กซีคลองสาม
ครับ
แล้วเราอยู่ห่างแมคโครคลองหลวงเพียงสามกิโลนะครับโลตัสคลองหลวง
ครับ
ตลาดผลไม้อัยรา
ครับ
และก็ใกล้ตลาดไทยนะครับ
ครับ โอ้โหถือว่า
เราอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตก็ไม่ไกลครับไม่ไกลโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตก็ไม่ไกลครับ
ครับ อยู่ใกล้ๆนี่มีโรงเรียนอะไรนะพี่เต้ย
โรงเรียนก็สำหรับบุตรหลานก็คือสารศาสตร์วิเทศ
โอ้โห
นะครับเพียงสองกิโลกว่าครับ
อยู่ใกล้ๆเอง
ใช่ครับ
คือ
ครับ
ซ้ายก็มีเซเว่น
ครับ
มีซีเจ
ครับ
มีตลาดตลาดอะไรนะพี่
ตลาดไทยสมบูรณ์นะครับห่างวัดพระธรรมกายเพียง
ครับ
สองจุดเจ็ด กิโล คือตามหลักนะน้องเป้
ครับ
ผมเนี่ยเคยไปเรียนโงเ่เฮงมาบ้าง
ครับ
ในแปลงที่ดินเนี่ย
ครับ
แปลงที่ดินเนี่ยหลายคนจะรู้ว่า พอเราเข้ามาอยู่จะมามาสร้างที่พักอาศัยหรือพัฒนาสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ครับ
หลายท่าน
ครับ
ก็อยากจะรู้ว่าข้างหน้าเป็นอะไรข้างหลังเป็นอะไร
ครับอ๋อใช่ใช่พี่
นะครับ แต่ถ้าข้างหน้ารู้แล้วว่าเป็นอะไรข้างหลังเนี่ยเขาเป็นโรงซ่อมรถเป็นอู่ซ่อมรถเป็นโน่นเป็นนี่ทุกคนจะ
ครับ ครับ
ไม่ไม่ค่อยสนใจ
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยท่านท่านรู้แน่นอนว่าข้างหน้า ก็เป็นหมู่บ้านหรูข้างหลังก็เป็นหมู่บ้านหรู
แหมใช่
แล้วถนนคอนกรีตแล้วถามว่าบางคนเนี่ยเป็นห่วงอยู่เรื่องเดียว
ครับ
สาธารณูปโภค
ใช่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 
เมื่อไหร่ ถ้าซื้อที่ดินแล้วไฟฟ้าประปาโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ต
ครับ
นี่คือความจำเป็นในโลกอนาคตแต่ตอนนี้ท่านไม่ต้องถาม
ใช่ ครับ
เพราะว่ามันมันเห็นมันตอบโจทย์ด้วยตัวของมันเอง
เป็นทำเลศักยภาพมีทุกอย่างอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับมันมีทุกอย่างเลย
ครับ พี่เต้ยพี่เต้ยมีกี่แปลงตอนเนี้ย
ตอนนี้ในแปลงนี้เราต้องตั้งใจนะครับจะแบ่งปันเนี่ยอยู่ที่แปดแปลงแปลงละร้อยตารางวา
ครับ ขนาดหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตประมาณกี่เมตรพี่เต้ย
ขนาดหน้ากว้างเนี่ยตอนนี้อยู่ที่สิบห้าเมตรสามสิบเก้า นะครับ
ก็เป็นขนาดที่เหมาะสมมากๆเลย
ที่เหมาะสมที่จะสร้างบ้านหรูนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยลึกไปยี่สิบหกเมตร
ครับ
นะครับติดกับหมู่บ้านทั้งหมดนะครับตามแนวยาวเนี้ย
ครับ ภายในแปลงของที่ดินเป้มองว่าพี่เต้ยปลูกอะไรไปบ้างตอนนี้
อ่าตอนนี้เราปลูกต้นมะฮอกกานีไว้ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
ถ้าใครที่ชื่นชอบทำสวนอยู่แล้ว
ครับ
ก็สานต่อกับพี่เต้ยได้เลยราคานี้พี่เต้ยถมให้ไหม
ราคานี้ผมตอนแรกตั้งใจจะไม่ถมนะครับในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยสำหรับท่านที่มาจองนะครับ
ครับ
ผมจะถมให้เสมอถนน
ครับ
นะครับที่ที่ท่านมองเห็นเนี่ยจะจะถมให้เสมอถนนและตอนนี้เราคิดว่าในช่วงภาวะนี้
ครับ
ในขณะที่คนซื้อเนี่ยก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มก็จะออกค่าโอนค่าภาษีให้หมดเลย
โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
พี่เต้ย
ครับ
ถ้าสนใจระหว่างเงินจอง กี่เปอร์เซ็นต์พี่
อ่าจริงๆแล้วถ้าท่านสนใจจริงๆนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านจองเพียง
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา
ครับ
นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาดูแปลงที่ดินก่อนถูกใจทำสัญญาเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จองไว้ก่อนแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะครับผม
ครับ ครับผมสำหรับท่านที่ต้องการค้าขายนะครับซึ่งตอนนี้เมื่อก่อนเนี้ยเขาเคยจะมาเช่าทำร้าน อาหาร
ครับ
และร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราค่อนข้างจะมีปัญหากับหมู่บ้านซึ่งหมู่บ้านนี้เขาไม่อยากให้มันจอดรถเยอะ
ครับ
นะครับผมก็เลยคิดตรงๆนะว่าตัดสินใจ ขายไปสำหรับเจ้าของใหม่นะครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วเราไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกเพียงแต่ว่าสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของก็ มาทำดำเนินธุรกิจได้เลยนะครับ แต่ว่าลักษณะการให้เช่าหรืออะไรก็จะมีคนมาเช่านะแต่เพียงแต่ว่าเกรงใจหมู่บ้านเขาเพราะว่าที่เราเห็นตามหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านดีๆทั้งหมดเลยอยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับ
ครับ ครับ พี่เต้ย
ครับ
ที่ดินแปลงเนี่ยครับเหมาะสำหรับทำอะไรบ้างพี่
ที่ดินแปลงนี้เนี่ย ที่ผมเคยคิดไว้นะครับแต่ก็ได้พับโครงการไปตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดก็คือที่ดินแปลงนี้เหมาะที่จะสร้างบ้านหรู
ครับ
นะครับ สร้างอพาร์ตเมนต์
ครับ
นะครับหรือสร้างเป็นอาคารพาณิชย์
ครับ
ซึ่งอยู่ด้านข้างเนี่ยก็มีอาคารพาณิชย์แล้ว
ครับใช่
นะครับ สร้างอาคารพาณิชย์ หรือจะทำเป็น ออฟฟิศ
ครับ
เป็นโฮมออฟฟิศ
ครับ
หรือเป็นโกดังนะครับแต่ก็แต่ก็โกดังมันอยู่ในย่านธุรกิจเดี๋ยวนี้จะเป็นออฟฟิศ
ครับ
สำหรับสต็อกของเพื่อทำเป็นออนไลน์
ครับ ครับ
พวกนี้นะครับ
ครับ
ก็เหมาะครับเพราะว่ามันพร้อมหมดแล้วที่ดินแปลงนี้พร้อมหมดทุกอย่างท้าได้เลยว่าแปลงที่ดินแปลงนี้ไม่ผิดหวังถ้าท่านมาเห็นของจริงและท่านจะชอบ
ครับ ใช่ผมยังชอบเลยพี่เต้ยย้ำราคาอีกสักรอบหนึ่ง
ราคาตอนนี้เราตัดสินใจลดให้ลูกค้านะครับสำหรับท่านที่สนใจเป็นเจ้าของนะครับ
ครับ
ในตารางวา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ
ครับ
ราคานี้เรารวมทุกอย่าง
ครับ
ค่าโอนค่าภาษีแล้วก็ถมให้เสมอถนน
ครับ ครับ
เพราะว่าคนซื้อเนี่ยจะกังวลว่า เอ่อถมแล้วจะเป็นของใครค่าโอน
ครับ
เขาก็ต้องเป็นภาระคนละครึ่งไหมอะไรไหมส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็ตัดปัญหาไป
ครับ
ซึ่งราคานี้เราอยากบอกว่าลูกค้าเนี่ยที่เคยที่จะตัดสินใจมาดูของจริงนะครับลองสำรวจราคาดู
ครับ
นะครับในแถบๆเนี้ย
พี่เต้ยถ้าสนใจแจ้งเบอร์โทรได้เลยถ้าใครสนใจ
เบอร์โทรนะครับโทรมาได้ที่ผมได้โดยตรงนะครับก็คือ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับอีกย้ำอีกทีหนึ่งนะครับศูนย์
ครับ
แปด สี่ ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด แปด ครับ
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 ก็อย่าลืมนะครับโทรมาหาพี่เต้ยโดยตรงได้เลย
ได้ครับ
คุณอยากได้ร้อยตารางวาสองร้อยตารางวามาหน้าแปลงมาชมหน้าแปลง
ครับมาดูของจริงครับ
มา มาดูของจริง
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากลดราคาอะไรเงี้ยพี่เต้ยเขาใจดีมากๆมาคุยกันกับพี่เต้ยได้เลย
ยังมาคุยกันได้ครับผม ครับผม ครับเพราะตอนนี้ นะครับก็มีคนติดต่อเข้ามาที่จะจองอยู่แล้ว
ครับ
สองสามคนนะครับเพราะว่าที่ดินเรามีน้อยมีแค่แปดแปลงในตรงนี้นะครับครับหมดแล้วหมดเลย
ครับ มีแค่แปดแปลงเท่านั้น มี ถือว่า แบบนี้หายากมากๆครับที่ดินสวยๆแล้วก็การเดินทางที่แสนสะดวกสบายและยังอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกห้างสรรพสินค้าแล้วก็ตลาดสดอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
นี่เลยติดต่อพี่เต้ยมาโดยตรงได้เลยนะครับโทรหาพี่เต้ยโดยตรงได้เลยนะครับ
ครับ ได้ครับ
สำหรับวันนี้เป้ขอบคุณพี่เต้ยมากที่ให้ข้อมูลกับที่ดินสวยๆแปลงนี้
ได้ครับ ยินดีครับ
ขอบคุณพี่เต้ยมากครับ
ครับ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 
อย่าลืมนะครับแวะเข้ามาชมแวะเข้ามาสัมผัสโทรหาพี่เต้ยได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกๆท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ